สำหรับนักเรียนชั้นป หก นะคะ สวัสดีค่ะ เราเรียนกันมาถึงในใบงานนี้เนาะ ใบงานนี้คุณครูให้ทำแล้วนะคะ เป็นการหาตัวประกอบนะ หาตัวประกอบโดยการหารสั้นนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแยกตัวประกอบเหมือนกันเนาะ โดยการใช้การหาร อันนี้นะคะให้นักเรียนจับคู่เองง่ายๆเนาะ ยี่สิบเจ็ด สามารถแยกออกมาเป็นตัวอะไรคูณกับตัวอะไร นักเรียนก็โยงจับคู่นะคะ ใบงานนี้วันนี้ครูก็จะมาสอนที่ใบงานนี้เนาะ คอรน การหาครน คอรน ย่อมาจากการคูณร่วมน้อยนะ คูณร่วมน้อย วิธีการหารก็คือการหาตัวประกอบของ สิบแปด กับ ยี่สิบเจ็ด เนี้ย ว่ามันมีตัวคูณร่วมกันที่ใช้ตัวคูณร่วมกันมีตัวเลขอะไรบ้าง แล้วก็รวมกันได้เท่าไหร่นะคะ อ่า คอรน คือตัวคูณร่วมน้อยเนาะ ก็คือ สิบแปด มันแยกตัวประกอบมาได้อะไรบ้าง ยี่สิบเจ็ด มันแยกตัวประกอบมาได้อะไรบ้าง และตัวประกอบไหนที่มันซ้ำกัน เราจะเรียกมันว่า คอรน นะ ทีนี้เรามาใช้วิธีการหารนะคะ ตัวเลขเขาให้มาสองตัวไม่เหมือนการหารอันนี้และ การหารที่เป็นรูปตัวปลาเขาให้แยกตัวประกอบหรืออะไรเนี้ยแค่ตัวเดียวเนาะ แล้วเราก็หารไปเรื่อยๆนะคะแต่ทีนี้การหาคอรน การคูณร่วมน้อยเนี่ยเขาให้ตัวเลขมาไม่ใช่ตัวเดียวแล้ว เขาให้มาสองตัว หรือมากกว่าสองตัวก็มีนะคะ เดี๋ยววิธีทำครูจะทำข้อหนึ่งให้ดูก่อนเนาะ ครูจะทำแค่สองข้อเท่านั้นนะคะวันนี้ อ่ะ ครูจะแยกตัวประกอบ หาคอรนนะคะ โจทย์บอกให้หาคอรนของ สิบแปด กับ ยี่สิบเจ็ด วิธีการทำนะคะ ให้นักเรียนตั้งเครื่องหมายหารสั้นตั้งเครื่องหมายหารสั้น โจทย์ให้ สิบแปด กับ ยี่สิบเจ็ด มานะคะ ให้นักเรียนเขียนทั้งเลข สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด ลงไปในเครื่องหมายหาร ยี่สิบเจ็ด แต่เขียนให้ห่างกันนะคะ ให้รู้ว่ามันสองตัวนี้มันไม่ได้ติดกันเนาะ สิบแปด กับ ยี่สิบเจ็ด เขียนลงไปเสร็จแล้ว สิ่งที่หนูต้องหาคือ หาตัวเลขที่สามารถหาร สิบแปด กับ ยี่สิบเจ็ด ลงตัวนะ หาร สิบแปด กับ ยี่สิบเจ็ด ลงตัว มีตัวเลขอะไรบ้าง ให้ไล่ตั้งแต่แม่สอง ตัวเลขที่นำมาหารจะต้องเป็นจำนวนเฉพาะด้วยนะคะ ต้องเป็นจำนวนเฉพาะด้วยนะคะ แม่สองหาร สิบแปด กับ ยี่สิบเจ็ด ลงตัวไหม ทั้งสองตัว ไม่ได้ ต่อไปแม่สาม ที่ครูใช้แม่สาม เพราะว่าแม่สามก็เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ แม่สามสามารถใช้ได้ เพราะสามหาร สิบแปด ลงตัว กะสามคูณเก้าได้ สิบแปด นะ เก้า เก้า สอง สิบแปด ไม่ใช่สิ อ่ะ สิบแปด หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เมื่อกี้พูดผิดเนาะ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด หก สาม สิบแปด ต่อไปนะคะ คำตอบมันยังเป็นจำนวนเฉพาะไม่หมด ให้หนูตั้งหารต่อ ตัวเลขไหนที่หารทั้งหกและเก้าได้ก็คือเลขสามนะ สามคูณสองได้หก สามคูณสามได้เก้า อ่า คำตอบสุดท้ายเป็นจำนวนเฉพาะหมดแล้ว เพราะฉะนั้นตรงคำตอบให้หนูเอา สาม คูณ สาม คูณ สอง คูณ สาม นะ มาจากไหน มาจากตรงนี้ นะ มาจากตรงนี้ เอามาคูณกันทั้งหมดนะคะ ได้เท่ากับเท่าไหร่ หนูคูณกันให้เสร็จนะคะ ได้เท่ากับเท่าไหร่ก็ใส่ไปตรงนี้ คำตอบก็คือ คอรนอ เพราะฉะนั้น คอรนอของ สิบแปด กับ ยี่สิบเจ็ด ก็จะได้เท่ากับตรงนี้นะคะ ข้อต่อไปเดี๋ยวครูจะลองทำข้อสองให้ดู ข้อสองมันมีมากกว่า สองตัวเลขนะคะ มันมีมากกว่าสองตัวเลขนะ มันมีสามเลข ครูใส่กรอบให้มันก่อนนะคะ ครูใส่เครื่องหมายหารให้มัน เขาให้เลขสิบมา ให้เลขสิบ ให้เลขยี่สิบสี่ ให้เลขสี่สิบ ข้อเมื่อกี้นะคะ ก็คือต้องใช้ตัวเลขที่เขาให้เลขมาสองตัวเนาะ เราก็เลยต้องหาเลขมาหารให้ลงตัวทั้งสองตัว แต่ทีนี้ให้เลขมาสามตัวนะคะ ให้หนูหาเลขมาหารที่เป็นเลขจำนวนเฉพาะ โดยให้หารลงตัวไม่น้อยกว่าสองตัว ก็คือไม่จำเป็นต้องหารลงตัวครบทั้งสามตัว ให้สองตัวได้ หารลงตัวทั้งสองตัวหรือสามตัวเลยก็ได้ ครูไล่ตั้งแต่แม่สอง อ่า แม่สอง ครูบอกไว้แล้วว่าเลขแม่สองหารเลขคู่ลงตัวอยู่แล้วนะคะ เลขสิบ เลขยี่สิบสี่ เลขสี่สิบ เป็นเลขคู่ทั้งหมด เพราะฉะนั้นครูใช้เลขสองหารตัวแรก สองหารสิบได้ห้า เนาะ ยี่สิบสี่หารสองได้สิบสอง สี่สิบหารสองได้ยี่สิบ ต่อไปมันยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะทั้งหมดเลย ให้หนูหารต่อนะคะ ต่อไปใช้สองหารได้ไหมเอ่ย ถ้าหารลงตัวตั้งแต่สองตัวขึ้นไป แสดงว่าใช้ได้เนาะ ใช้ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องหารลงตัวครบ ทีนี้ถ้าครูใช้แม่สองก็ได้เหมือนกัน แม่สองหารห้าไม่ได้ก็จริง แต่มันหารสิบสองกับยี่สิบได้ สองตัวแบบนี้ถือว่าเราใช้เลขสองมาหารได้นะคะ แต่ห้าหารสองไม่ลงตัวให้หนูดึงห้าลงมาเหมือนเดิม ไม่ต้องทำอะไรกับมัน ให้ดึงห้ามาเหมือนเดิม แสดงว่าไอ้เลขห้าเนี้ยมันน่าจะใกล้เป็นจำนวนเฉพาะและเราอาจจะไม่ต้องทำกับมันต่อเนาะ ต่อไปสิบสองหารกับสองก็ได้หกเนาะ ต่อไปยี่สิบหารกับสองก็ได้สิบ อ้าว ยังเป็นจำนวนเฉพาะไม่หมดเลย หารต่อนะคะ หารต่อ หารต่อด้วยเลขอะไร ให้เราคิดเลขง่ายๆก่อนก็คือเลขสอง ห้าหารสองไม่ได้อยู่แล้ว ก็ให้ใส่ห้าไว้เหมือนเดิม หกหารสองได้สามนะคะ สิบหารสองได้ห้าอ่ะสังเกตดูซิห้า สาม แล้วก็ห้าเป็นจำนวนเฉพาะหรือยังคะ ให้ดูตารางเนาะเป็นจำนวนเฉพาะหมดแล้วเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ต้องหารต่อนะคะคำตอบเวลานักเรียนจะเอามาตอบนะคะให้หนูจับตัวเลขที่ครูใส่กรอบตัวนี้มาคูณกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นคำตอบเดี๋ยวครูยกมาเขียนข้างบนเนาะยกตัวนี้มาเขียนข้างบนนะคะคำตอบคอรนอข้อนี้ก็คือสอง คูณ สองคูณสองคูณห้า คูณ สาม แล้วก็ แล้วก็คูณด้วย ห้า หนูก็หาผลคูณให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็จะเป็นคำตอบนะคะตรงนี้ก็จะเป็นคำตอบเนาะ อ่ะก็จะประมาณนี้นะคะการหา คอรนอโดยการหารทำเหมือนกันแยกตัวประกอบเลยแต่จะมีตัวเลขเพิ่มขึ้นมาเนาะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจนะคะยังไม่เข้าใจ ถามครูไลน์ส่วนตัวได้เนาะอันนี้ก็จะมีสามตัวนะคะอันนี้ก็สามตัวเหมือนกันเนาะก็คือหาเลขที่เป็นจำนวนเฉพาะมาหารนะหาเลขที่เป็นจำนวนเฉพาะมาหารนะคะให้ลงตัวอย่างน้อยสองตัวหรือสามตัวก็ได้นะ ให้ได้คำตอบเป็นจำนวนเฉพาะทั้งหมดก็คือข้อนั้นสำเร็จเรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะคะมีใบงานแค่ใบใบเดียวเนาะให้ลองฝึกทำนะคะ อันนี้ก็ง่ายๆเนาะโยงจับคู่นะคะป หกก็จะประมาณนี้ค่ะเรื่องคอรนอขอบคุณค่ะ